สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกันย์ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้พยากรณ์ปีหน้า เป็นไกด์ไลน์ให้เจ้าชะตา รู้ดาวรู้ทิศจะได้พลิกชีวิตให้มันพุ่งนะคะ รุ่งโรจน์และประสบความสำเร็จนะ แก้ไขไปตามเกมของดาวนะคะ เดินไปตามเกมของดาว อะไรที่มันตกหลุมตกล่อง เราก็ฝืน เราก็พลิกแพลงเปลี่ยนแปลงให้มันเข้าทิศเข้าทาง ปีนี้บางเรื่องยังไม่สุด การที่เราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีปีหน้ามันจะต้องคลี่คลาย หรือในปีนี้บางเรื่องมีปัญหาหลายๆอย่างของเจ้าชะตาถ้าเกิดทำมาก่อนหน้านี้แล้วมันไม่มีปัญหา อ่า ทำมาก่อนหน้านี้แล้วมันดีขึ้น ปีนี้ไอ้ที่ว่าเป็นปัญหากลับกลายเป็นว่าแก้ไขได้ง่าย ดาวของเจ้าชะตาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเฉพาะดาวพุธหรือว่าดาวเจ้าเรือนตัวเองของคุณเนี่ยเรียกว่าเดินผิดปกติทั้ง สิบสอง ครั้งนะคะ ไม่ใช่ว่าทุกเดือนนะ แต่ สิบสอง ครั้งตลอด สิบสอง เดือนต่อจากนี้ไป ตั้งแต่มกราหนึ่งมกราคม ดาวพระพุธเดินผิดปกติ เพราะฉะนั้นด้วยอารมณ์ด้วยพื้นฐานด้วยความปรวนแปรของชาวลัคนาราศีกันนั้นอาจจะมีเยอะหน่อยในปีหน้า แต่แอดจะบอกเลยว่าดาวอื่นๆนั้นค่อนข้างที่จะสนับสนุนกับเจ้าชะตา การแปรปรวนนี้มันยังรวมถึงการที่พระราหูเล็งลักเจ้าชะตาเป็นลักษณะของพินทุบาทด้วยนะคะการที่ดาวพระราหูเนี่ยเล็งลักเจ้าชะตาในลักษณะแบบนี้นะคะ มันอาจทำให้ตัวเจ้าชะตาในระยะเวลาของปีต่อไปเนี่ย มันยังคงเป็นเรื่องของการพูดคุยกันกับคู่ครองคนรักหรือคู่ครองหุ้นส่วนน่ะ มันเป็นในลักษณะที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ไม่ได้ร้ายไปซะทีเดียว เพราะว่าพระราหูในเรือนนี้เป็นพระราหูในเรือนที่เขามีลักษณะของความซอฟต์ลง คืออาจจะได้รับความยุ่งยากเดือดร้อนจากจากเพศตรงข้าม หรือคู่ครองคนรักทำให้เป็นห่วง ทำให้ชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จ หรือเป็นช่วงจังหวะที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย ดังนั้นเจ้าชะตา ปีเนี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงเป็นปีที่ดูแลระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วน คู่ครอง คู่ครองชีวิต หุ้นส่วน เพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ อ่ะตัวเจ้าชะตาเนี่ยต้องบอกว่า ในเรื่องของ การงานนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน้าที่การงานเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันจะเข้าสู่ช่วงของการต้องเปลี่ยนแปลง ต้องเดินหน้า ต้องพุ่งเข้าใส่ จริงๆ จริงๆ แอดจะบอกว่าลักษณะของการต้องเดินหน้าพุ่งเข้าใส่หรือไต่ตรอง แก้ไขปัญหาของชาวลัคนาและราศีกันนั้นมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เพราะพฤหัสมันยังอยู่ในตำแหน่งเดิม เพราะฉะนั้นจังหวะเนี้ยเกณฑ์ของการต้องยังปรับปรุง ต้องสู้ ต้องแก้ไข ต้องเปลี่ยนแปลง ต้องพลิกแพลงเนี่ยยังคงต้องเดินหน้าต่อไป นะคะและดาวเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นในวันที่ ประมาณว่าเอาว่าปลายเดือนมกราคมทุกอย่างเซ็ตตัวแล้วเกิดเรื่องของราชาโชคในเรือนมรณะเจ้าชะตามีโอกาสได้มรดกเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานเดี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของมรดกของตัวเองเกณฑ์ของพระราหูที่เข้าสู่ภพเรือนปัตตานิเนี่ยทำให้เจ้าชะตายังคงต้องวิ่งสู้ฟัดเกี่ยวกับเรื่องของตำเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน ตัวเจ้าชะตาต้องพุ่งในช่วงระยะเวลานี้ด้วยว่า อ่าพระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอริเข้าสู่ภพเรือนปัตตานิมันเหมือนกับว่าจะอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วต้องต้องเปิดเกมเกมเร็วรุกระวังถ้าจะต้องไปสอบแข่งขันสอบชิงทุนอะไรในระยะเวลานี้ก็ไปจะดีลงานจะประมูลงานเนี่ยเจ้าชะตาต้องคว้าโอกาสต้องลุยต้องรุนแรงเต็มที่แต่เจ้าชะตาก็จะมีสิทธิ์ที่จะอะไรเอาชนะคู่แข่งไปแบบหืดขึ้นคอ อันนี้คือต้องสั่งสมพลังตบะในชาตินี้ด้วยไงที่จะช่วยอ่ะเพราะพระราหูบอกแล้วว่าเจ้าชะตาจะไปร่วมทุนร่วมหุ้นอะไรกับใครในช่วงต้นปียังคงยุ่งยากยังคงเหนื่อยยังต้องยังต้องวิ่งสู้ฟัดยังต้องยากลำบากตามความที่มันเป็นดาวอรินะดังนั้นเจ้าชะตาต้องขจัดอุปสรรคต้องขจัดคู่แข่งไปไม่งั้นคุณไม่ได้มา ช่วงปีหน้าเนี่ยนะคะ หมายถึงว่าเป็นช่วงของ หลัง น่าจะหลัง หลังวันที่สามสิบเมษายนเจ้าชะตามีโอกาสทำงานร่วมกับหุ้นส่วนทำงานร่วมกับคู่ครองได้ผลดีทำงานร่วมกับผู้คนต่างๆได้ผลดีมันมีขัดแย้งบ้างแหละตามประสาที่ดาวเจ้าเรือนอริเล็งรักแต่มันทำนายได้ว่าคู่ครองคนรักหรือคนร่วมทุนร่วมหุ้นที่เขาเรียกว่าหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนการงานของเจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่มีมีความมานะบากบั่นขยันภาคเพียรนะคะบางทีความขยันของเขาก็ทำให้เจ้าชะตาเหนื่อยมากนะคะอ่ะไปมีเรื่องของการทะเลาะกันได้ด้วยความที่เขาขยันมากเกินไปก็ได้นะคะคือเขาได้เกณฑ์ขยันน่ะการเป็นดาวอริเข้าสู่ภพเรือนปัตตานีทั้งหุ้นส่วนทั้งคนรักทั้งคนทำงานทั้งผู้บังคับบัญชาใครก็ตามที่เป็นคู่ตรงข้ามกับคุณล้วนขยันดังนั้นแน่นอนมันมีเรื่องของคู่แข่ง คู่ศัตรูด้วยช่วงนี้ก็เลยต้องระมัดระวังเขาแข่งเราแข่งนะคะตัวเจ้าตาถึงจะชนะคือ คือซบเซาไม่ได้อะต้องสู้ต้องอันเลิศอะในช่วงระยะเวลานี้ถึงจะประสบความสำเร็จแอดถึงบอกไงมันเป็นจังหวะที่ถ้าเกิดยังเนิบเนิบอยู่ลัคนาราศีกันนะไม่ทันกินดังนั้นช่วงระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะเรื่องบางอย่างที่ไม่เคยทำมาเรื่องบางอย่างที่ไม่เคยเจอมาไม่เคยเรียนเลยอ่ะเจ้าชะตาต้องไปเรียนไปเสริมไปเพิ่มไปปรับไปปรุงไปแต่งนะและเจ้าชะตาถึงจะทำได้นะไม่ใช่ช่วงที่ ทำไม่ได้แปลว่าไม่ต้องทำนะ บางช่วงที่มันเหนื่อยมันหนัก ยังคงต้องทำและทำเต็มที่ ต้องบอกว่าปีนี้ลัคนาแล้วราศีกันย์ไม่มีเวลาฝ่อ ไม่มีเวลาท้อนะ ไม่มี ไม่มีเวลาที่จะไปรอให้อะช่วงนี้แอดบอกว่าดาวเดินไม่ดีให้มันผ่านไปก่อน ไม่ได้ ในช่วงระยะเวลาที่มันเดินไม่ดี ต้องเรียนรู้ ต้องปรับปรุง ต้องเริ่ม ต้องเพิ่มความสามารถของตัวเอง ต้องกลายเป็นคนที่เขาต้องการ ต้องกลายเป็นคนที่เจ้านายผู้บังคับบัญชา คู่แข่งเล็งเห็นว่าคุณมีความสามารถที่ที่สูสีกับเขาหรือชนะเขา ทั้งหลายทั้งปวง ลัคนาราศีกันย์ต้องวิ่งเข้าใส่ การทำงานมันอาจจะมีเรื่องของความวุ่นวายนิดหน่อยในเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของพันธสัญญา ถ้าต้องเซ็น ถ้าต้องรับปาก เจ้าพ่อตาต้องทำให้ได้ เพราะมันมีเรื่องของการผูกมัด มีเรื่องของความวุ่นวายในระยะยาว เจ้าพ่อตาต้องตรวจสอบนะคะ ก่อนที่จะจดปากกาลงลายลักษณ์อักษรเนี่ย ตัวเจ้าพ่อตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย แอดบอกยังไม่ปิดบัง คุณต้องขยัน คุณต้องแก้ไข อุปสรรควิ่งเข้าหาด้านหน้าเข้ามาเลย แอดบอกเลยนะ ศัตรูเปิดเผยหน้าตาในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เจ้าพ่อตามีสติแล้วตั้งรับ ตั้งรับได้ แก้ไขได้ จัดการได้ พอช่วงของปลายมีนาเนี่ย ดาวเสิร์ชอีกครั้งหนึ่งนะคะ ควรระวังการตัดสินใจที่แอดบอกเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาหรือการร่วมทุนร่วมหุ้นต่างๆ เพราะดาวบางดวงเนี่ยจะอยากทำให้เจ้าชะตาตัดสินใจเร็วมากๆ บางทีหุนหันพลันแล่นหลังจากนั้นนะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยจะกระโจนและพุ่งเต็มที่เข้าสู่เรือนสู่พระนะ พฤหัสจะเข้าไปคู่กับใคร พฤหัสจะเข้าไปคู่กับเจ้าเรือนสู่พระ ช่วงระยะเวลาเนี้ยนะคะ มีโอกาสละ โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือโยกย้ายไปก่อนหน้านี้ อันนี้เข้าไปอยู่ในเขตแดนของความเจริญก้าวหน้า บางคนมีโอกาส อะไรที่มันคาราคาซัง จบปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ย้ายบริษัทย้ายตำแหน่งย้ายสถานการณ์ เป็นช่วงระยะเวลาที่แอดบอกเลยว่าเจ้าตาในระยะเวลานี้ คิดเร็วทำทำเร็วเต็มกำลังความสามารถเลยนะ สิ่งที่แอดจะบอกก็คือระมัดระวังความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ หรือการไม่สนใจฟังในคำเตือนของเขาอาลัคนาราศีกันนะ ช่วงจังหวะพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนสู่ภะ แอดบอกเลยทุกเรื่องดีวิ่งพุ่งเข้าใส่ แต่คุณอย่าลืมว่าคุณมีมฤตยูกุม คุณต้องไม่เหลิง พฤหัสตำแหน่งเนี้ยถึงแม้จะคุ้มครองดวงชะตาจากดาวร้ายที่ส่งผลกับเจ้าชะตา อย่างมฤตยูเนี่ยก็นับเป็นดาวร้ายได้นะคะ แต่พฤหัสก็สู้ได้นะคะ ตำแหน่งเนี้ยเจ้าชะตาจะได้รับอะไรหลายๆอย่างจากดาวพฤหัสไม่ว่าจะเป็นลาภยศสรรเสริญ เงินทองของมีค่ารถลาม้าช้าง ผู้ใหญ่ให้ ตัวเจ้าชะตาเนี่ยยิ่งคนที่พิสูจน์ตัวเองมานานตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ยาวมาจนถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยแอดบอกเลยว่าช่วงระยะเวลานี้เก็บเกี่ยวความสำเร็จเต็มที่ชื่นใจผ่อนคลาย มันเป็นระยะผ่อนคลายมาตั้งแต่เดือนเมษายน พฤหัสในตำแหน่งนี้นะ ถ้าแอดจะเตือนเนี่ยก็คือมีเรื่องเดียวคือเรื่องของความเหลิง การขึ้นไปติดลมบนแล้วก็ขัดแย้งกับผู้ใหญ่ บางทีการทำอะไรในแบบที่เราดวงดีอ่ะ เราก็จะพลาด หรือเจ้าชะตารู้สึกว่าเจ้าชะตาเป็นคนดีอ่ะช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยสอนช่วยนักเรียนช่วยอะไรต่างๆ แล้วลืมละหลวมในเรื่องของกฎหมาย สุดท้ายเป็นยังไงต่อให้เจ้าชะตาเป็นคนดีแต่ การพูดว่าไม่รู้ไม่ได้ดูเซ็นไปเลยอย่างเงี้ย ไม่ได้ทำให้เจ้าชะตาหลุดพ้นจากความรับผิดชอบนะ มันมีเรื่องของกฎหมายมีเรื่องของความประมาทเลินเล่อด้วยนะ มีเรื่องของความขัดแย้งกับผู้ใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลาเนี้ย แอดมองว่าสิ่งที่ต้องระวังคืออย่าขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ยิ่งเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือเจ้าชะตามาตลอด นะคะ เขามีสิทธิ์ที่ เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะ ดาวสุภะเนี่ย เรือนสุภะเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่ค่อนข้างใหญ่ และเป็นผู้ใหญ่ที่ให้ดีให้โทษเจ้าชะตาได้ ดังนั้นในช่วงระยะเวลาก่อนหน้านี้ ถ้ามีผู้ใหญ่สักคนหนึ่งสนับสนุนเจ้าชะตาอย่างเต็มที่ประคับประคองกันมา ช่วงระยะเวลานี้เขาจะพูดจะบ่นจะว่าอะไรอ่ะ อาจจะต้องนิ่งฟัง เวลาขึ้นอย่าหลง เวลาลงมันจะไม่พังมาก คนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อ เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณก็พูดจาฉะฉาน ยอกย้อนนะ ดังนั้นในช่วงนี้มันอาจจะฟังอยู่ อาจเป็น call center มีคนโทรเข้ามา พูดจาจ้าจ๋าอย่างดีเลย พอเขาวางคุณก็พูดขึ้นมาว่า โอ๊ย กูจะเลิกงานแล้วใครจะมานั่งช่วยอยู่ได้อะไรประมาณอย่างเงี้ย แอดบอกเลยนะคะว่าบทคนมันจะซวยซวยได้นะคะพฤหัสกุมกับมฤตยูถึงเป็นผู้ให้ความรู้ แต่พูดจาไม่ดีมีผลให้จะต้องรับไปต้องต้องไปรับผิดชอบ เกณฑ์ดาวแบบเนี้ย แอดบอกนะพฤหัสเข้าสู่ภพเรือนสู่พระเกณฑ์ความสำเร็จสูงมากนะตั้งแต่สามสิบเมษายนเป็นต้นไปแต่มันเป็นเกณฑ์ที่เจ้าชะตาต้องต่อสู้ ต้องจัดแจง มันจึงจะสำเร็จและมีชัยชนะเหนือศัตรูนะคะอันนี้คือเรื่องของการงาน ทีนี้แนวเรื่องของความรักเนี่ย ตามเกณฑ์ของราหูที่อยู่ในภพเรือนปัตตนิเนี่ยถึงวันที่ห้าพฤษภาคมมันมีเรื่องของขัดแย้งกันตลอดเวลายกเว้นเมื่อเจ้าชะตาเนี่ยจะแยกกันอยู่นานๆเจอกันดีกันทีพูดดีกันพอประมาณทำงานร่วมกันได้บ้าง ดาวโคจรในราศีมีนภพปัตตนินะคะยาวถึงวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะราหูเป็นเจ้าเรือนอริ เข้าสู่ภพเรือนปัตตนิชีวิตคู่ต้องเป็นไงอริปัตตนิ มีปากเสียงไม่ค่อยราบรื่นมีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตแอดเลยบอกไง แยกบ้างย้ายบ้างเข้ามุมบ้างคนละชั้นบ้างตั้งสติบ้างอยู่ห่างๆกันบ้างประคับประคองกันบ้างห่วงใยกันบ้าง มันหลากหลายอารมณ์แต่อยู่ห่างกันแล้วมันปรับอารมณ์ได้นะคะเรื่องมันก็มีเข้ามาตลอดแหละหรือไม่นะคะอาริที่ว่านี้อาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่า บริวารลูกจ้าง มาสร้างความแตกแยกให้กับ ครอบครัวในแบบสามีภรรยา นะ ก็บางทีก็ไม่มีเรื่องของครอบครัวถึงจะทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆแอดแต่ว่าไม่มีเรื่องที่จะต้องอดทนกันจนต้องแยกกันนะจังหวะนี้คนที่ไม่มีเรื่องนี้มันมีโอกาสที่จะไปฟ้องร้องนะคะเกี่ยวกับเรื่องของบุตรอ่าบุตร อ่ะมันมีนะคะคดีบุตรกับพ่อแม่เห็นไหม มันจะมีคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้รวมถึงเรื่องลูกจ้างคนใช้คนอาศัย นะ ก็สำหรับคนมีคู่เนี่ยมันมีเรื่องที่ว่ามัน เข้าเกณฑ์ของคนอายุน้อยกว่าหรือคนที่ต่ำสักกว่าเนี่ย ทำให้เจ้าชะตามีปัญหา ส่วนคนไม่มีคู่นะคะก็ถ้ามีคู่ก็ช่วงนี้คู่จะไม่เสมอเท่าคุณมีคู่ที่ อ่าด้อยกว่า นะอาจจะเป็นลูกน้องด้อยนี่คืออาจจะเป็นลูกน้องอาจจะมี เขาเรียกว่าตำแหน่งน้อยกว่า อายุน้อยกว่า ได้ศัตรูหรือได้แฟนเก่าได้คนไม่ชอบขี้หน้ากันนะได้นักกฎหมายได้คนใจนักเลงเข้ามาบางคนก็ไปเป็นไปได้แบบพวก หมอพยาบาลทนายความวิศวกรตำรวจทหารคือคนที่เขา คนพวกนี้ถามว่าด้อยกว่าเราไหมก็ไม่แต่ว่าบางครั้งบางอาชีพเหนื่อยกว่าเราค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลตำรวจทหารคนที่ทำงานเหนื่อยมากๆอ่ะคนที่แบบว่าทำงานเกษตรพอเพียงหรือทำงานที่มันต้องแบบ เหนื่อยยากลำบากไปในถิ่นทุรกันดารจะต้องไปตรวจสภาพน้ำจะต้องไปดูแลสาธารณสุขอะไรต่างๆก็ตามก็มีโอกาสได้พบเจอคนพวกนี้นะคะตัวเจ้าชะตาเนี่ยบางคนก็ แต่งงานแล้วโยกย้าย บางคนก็ได้คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาต่างด้าวมาเป็นคู่ครองนะบางกรณีก็เอาลูกน้องนะคะดูคบหาดูใจกันมานานลูกน้องในบริษัทนะคนที่มีวุฒิภาวะด้อยกว่าไงอ่ะไม่ใช่วุฒิภาวะเขาเรียกว่าตำแหน่งด้อยกว่านะหรือเอาลูกจ้างในช่วงระยะเวลานี้ก็ รักกันกับลูกจ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเปิดเผยช่วงระยะเวลานี้ก็ สำหรับบางคนบอก หนูแต่งงานแล้ว แต่งงานแล้วก็ต้องบอกว่าระยะเวลาที่ราหูเข้าสู่ภพเรือนปัตตานี ให้ระวังคู่ครองคนรักเนี่ยทำให้คุณ เหนื่อยทำให้คุณเดือดร้อนบางคนไอ้ความเหนื่อยนี่คือความเป็นห่วงนะคะความเป็นห่วงเขาจะไปนู่นไปนี่คุณก็ห่วงเขาทำให้เดือดร้อนเนี่ยระมัดระวังว่าเขาจะไปลงทุนลงหุ้นหรือไปทำอะไรในช่วงระยะเวลานี้แล้วทำให้เกิดเรื่องของการขาดทุนนำหนี้นำสินมาให้เจ้าชะตาหรือไปติดการพนันติดบอลนะคะช่วงระยะเวลานี้ก็ระมัดระวังว่าเขาจะไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายทำให้เกิดความเดือดร้อนรามปามเข้ามาถึงครอบครัว เนี่ยเป็นเรื่องของความรัก ส่วนคนโสดเนี่ยก็บอกแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะได้พบเจอหรือได้พูดคุย แอดบอกเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่ครองคนรักเป็นช่วงระยะเวลาใดก็ตาม ลัคนาราศีกันเนี่ย คู่ครองคนรักของคุณในช่วงของปีเนี้ย ที่พระราหูเข้ายาวไปถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้คุณเหนื่อยใจ นะคะ ทำให้คุณเหนื่อยใจ ทำให้คุณเหนื่อยหน่าย คือแอดจะบอกอย่างนี้ว่าในเวลาที่มันต้องประคับประคองกันน่ะ เพราะว่ามันมีโยกเกณฑ์ถึงดาวพฤหัส อาจจะต้องพูดคุยกันให้เข้าใจว่าสุดท้ายเราอยู่ข้างเดียวกันไหม หรือเป็นคนละข้าง ถ้าข้างเดียวกันนะก็พึงจะรู้ไว้เถอะว่าเราอะพระราหูเล็งรักนะคะ มันมีโอกาสที่จะแตก มันมีโอกาสที่จะแยกกันได้ ถ้าเราอยากอยู่ด้วยกันเนี่ย เราก็ต้องปรับจูนทัศนคติให้ตรงกัน พูดถึงเรื่องของการแก้ปัญหา ถ้าอีกคนนึงยังมัวเมาเกี่ยวกับเรื่องของการพนันขันต่ออะไร ก็ต้องช่วงระยะเวลานี้ต้องพูดคุย เพราะว่าพฤหัสอยู่ในเรือนสุภะเนี่ย เขาจะ คือแอดจะบอกแบบนี้ค่ะ เวลาพฤหัสสถิตอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ย คู่ครองคนรักจะบางทีเราจะมองเขาอวดดี พูดอะไรก็ไม่เชื่อ นะคะ มัน มันมีความไม่มั่นคง มันมีความคลอนแคลน มันมีความแบบ หงุดหงิดอะ แต่ด้วยแอดมองว่าดาวพฤหัสเนี่ยช่วยเยอะนะคะ ดาวพฤหัสที่อยู่ในเรือนสุภะเนี่ย หลัง สามสิบ เมษายนในช่วงช่วยเยอะ แต่ถ้าก่อนหน้านี้มีโอกาสนะคะ ตัดคงตัดขาดเลิกลากันไปได้ เพราะว่ามันสร้างปัญหาให้กับชีวิตคู่ชีวิตสมรสได้ แต่พอพฤหัสเดินหน้าเนี่ย หลายๆเรื่องมันถูกอุดช่องว่าง มันอาจจะมีผู้ใหญ่มาไก่เกลี่ยประนีประนอม หรือสอนนู่นนี่ให้เจ้าตา สิ่งที่คุณคิดว่าไม่ประสบความสุขในชีวิตสมรสอะไรนู่นนี่นั่น พอไปคุยกับเขาแล้วคุณรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วมันแค่ปรับจูนนะคะ คุณต้อง คุณต้องจูนกันให้ได้ ว่าระยะเวลานี้คุณใช้ ชีวิตคู่อยู่ คือถ้าชีวิตคู่มันทุกข์อะ จะคู่ไปทำไมนึกออกไหม แต่ว่าด้วยพฤหัสอยู่ตรงนี้แอดเลยบอกว่าเอ้ยมันปรับความเข้าใจกันได้ เรื่องมันมีเรื่อยๆ แต่ไม่ได้แบบว่ารุนแรงอะไรขนาดนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ในเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีกันเนี่ย สุขภาพตามตามเกณฑ์ตลอดทั้งปีนะ พระฤหัส พระเสาร์อยู่ในเรือนอริ พระราหูอยู่ในเรือนปัตตานิ โอ้โห สองเรือนเลยนะคะ ดังนั้นเจ้าตากระดูกเล็บผม เส้นประสาทนะ ข้อ สิ่งที่แข็งๆในร่างกายอะกะโหลก แข้งฟัน นะคะ ต้องดูแลให้มากๆ เพราะมันจะเปลี่ยนไปเป็นการเจ็บไข้ได้ป่วยที่มันต้องมารักษากันยาวๆ มันไม่ค่อยหายไง แอดเป็นคล้ายๆรูมาตอยตั้งแต่เด็กแต่ตรวจไม่พบนะฮะ ก็ด้วยดาวเสาร์แอดอยู่ในตำแหน่งไม่ดีนี่แหละ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้เจ้าตาดูดีๆ รักษาตัวเอง คอยสังเกตตัวเองนะคะ มันก็จะมีช่วงพฤหัสถอยหลังเข้าไปในเรือนมรณะเหมือนกัน ก็จะมีเรื่องของเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของความดงความดันเนี่ยนะคะ น้ำนงน้ำหนักตัวนะคะ ดูแลกันให้ดีนะ แล้วก็มาไล่ดูรายละเอียดตามเดือน ว่าดาวที่มันเดินหนึ่งเดือนสองเดือนของเจ้าชะตาเนี่ย มันส่งผลดีกับคุณไหม มีพี่บางคนนะคะ มาให้แอดดูดาวพื้นดวงเกิดเนี่ย เขาแบบ เขาโชคดีมาก คือเขามี เขามีดาวแปดกับดาวเจ็ดเนี่ย อยู่ในราศีมีน แล้วช่วงระยะเวลาเนี้ย ดาว ดาวราหูเนี่ยทับเขา ดังนั้นเขาได้ประโยชน์จากการที่ดาวราหูจรเนี่ยทับดาวเสาร์ได้แบบเปี้ยงทุกเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพอ่ะความรักได้หมด แต่สุขภาพไม่ได้ด้วยราหูทับราหู เพราะฉะนั้นแนทบอกงี้นะคะ เจ้าชะตาช่วงระยะเวลาเนี้ย ดาวราหูเนี่ยเขาเข้าอยู่ในเรือนปัตตานีในลักษณะของการเป็นเหมือนแบบเด็กวัดอะ คุณทำอะไรก็ได้ที่อย่าไปผิดกฎหมาย อย่าไปผิดศีลธรรม คุณทำอะไรก็ได้ที่จะตรงไปตรงมาทำตามหน้าที่ทำเต็มที่ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ระยะเวลานี้สิ่งที่แอดเตือนหลังจากนี้ ก็คือเรื่องของระวังบุตรหลานบริวารนำพาความเดือดร้อนมาให้ หรือนำทำชื่อเสียงให้เกิดความเสียหายนะคะ อันนี้คือดาวใหญ่ ดาวตรีเทพที่แอดบวกดาวมฤตยูเข้าไปเพิ่มเนี่ย กำลังส่งผลทิศทางของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เจ้าชะตาอย่างชัดเจน ว่ามันจะเป็นไปตามนี้ตามนี้ รายละเอียดปลีกย่อยคล้ายๆว่า เขาเรียกว่าถนนสายใหญ่ มองเห็นภาพชัดๆนะคะ ส่วน ตรอกซอกซอย ทางลัดทางอ้อมทางเบี่ยง ก็ไปศึกษาจากดาวที่จะ เป็นดาวจรต่อเดือนต่อเดือนต่อเดือนนะคะ แอดมินเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันเสมอ ฟังแล้วแอดก็รู้สึกว่าทุกเรื่องเนี่ยเกิดจากการมีสติทั้งนั้นที่จะแก้ไขปัญหา และนำพาชาวลัคนาราศีกันให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรือง รุ่งพุ่งรวยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันได้อย่างเต็มที่ อุปสรรคต่างๆขอให้คลี่คลาย เรื่องราวดีๆขอให้มาเต็มเหนียว ลัคนาราศีกันเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละนะคะ จบแบบสาธุกันเลยทีเดียว พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้อย่าลืมแชร์ให้แอดมินนะคะ สวัสดีค่ะ